คุณเฟิร์นอยู่คอนโดนี้ป่ะมีผู้ชายมาไหมเลิกลักแล้วเลิกลักแล้ว
อุ๊ยเสียง
ไม่ได้
อีแจ็คอีเหี้ย
ไม่ว่ากันพี่เพื่อนกันไง
มันไม่ใช่รายการอันนี้นะรายการที่ลงอ่าง
แฟนฉันนึง คิดจะเปิดตัวเมื่อไหร่ขอในรายการแจ็คคนแรกเลยแฟน
ได้ได้ได้
ทำไมถึงยังคุยกับเฟิร์นอยู่ ขอของดารา EP นี้นะครับที่ผมจะไปหาคุณเฟิร์นพัสกรนะครับผมจะไปด้วย Yamaha Finn นะครับนี่เลยครับผมนี่ Yamaha Finn นะครับฟินกว่าก็โดนกว่านะครับที่ผมเนี่ยจะขับไปวันนี้อุ้ยตื่นเต้นมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับอันนี้ฟังให้ดีเลยนะครับ Yamaha Finn เนี่ยเขารับประกันนะครับทั้งคัน5 ปีไม่จำกัดระยะทางอีกด้วยนะครับเป็นรถครอบครัวสุดคุ้มจริงๆที่สำคัญนะครับเป็นตัวท็อปนะครับรุ่น UBS นะครับผม Yamaha Finn เนี่ยนะฮะสวยใช่ไหมล่ะครับไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะครับผมขี่ก็ยังฟินไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับผมรุ่นที่ผมจะขี่ไปวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าปลอดภัยมากๆนะครับด้วยระบบกระจายแรงเบรก UBS นะครับผมทำให้ผมเนี่ยขี่แบบปลอดภัยนะครับผมและฟังก์ชันเนี่ยก็ครบด้วยนะครับมีทั้งช่องเก็บของด้านหน้านะครับและก็ใต้เบาะด้วยนะครับผมและที่สำคัญกุญแจเนี่ยนะครับแบบ multifunction นะครับผมทั้งล็อกสตาร์ทเปิดปิดเบาะในจุดเดียวกันเอาละครับและตอนนี้นะครับก็พร้อมแล้วนะฮะผมจะไปหาคุณใบเฟิร์นนะครับผมด้วยระยะทางไกลพอสมควรนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำมันเนี่ยจะประหยัดขนาดไหนนะครับกับ Yamaha Finn ฟินกว่าก็โดนกว่านะครับ Yamaha กล้าที่จะฟิน ตอนนี้นะครับก็แวะฉี่นิดนึงนะครับเดี๋ยวโทรหาคุณเฟิร์นก่อนว่าตอนนี้ให้ออกไปเลยหรือเปล่านะครับสวัสดีจ้า
ไม่มาทำไม
อะไรนะ
มาทำไมครับ
ไม่ก็ขอของดาราไงไปบ้านเฟิร์นไงตอนนี้แวะอยู่แวะข้างทางก่อน
ยังไม่ได้อนุญาตให้มาเลยจ้า
ไม่ก็รับปากไว้แล้วไงว่าจะมานี่ก็แต่งตัวแนวหล่อมาให้เลยเนี่ย
ไม่ใช่ ถ้ามาแล้วเป็นเกาหลีได้ไหมแบบเป็นเกาหลีอะเกาหลีหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ถ้าไม่แต่งแนวแบบเจปาร์คเจบีไม่ต้องมา
JB ก็เซเว่นโอเคได้เดี๋ยวแต่งให้
ก็ได้แล้วแหละจริงๆแบบนี้ก็ได้แล้วแหละคล้ายๆอยู่
ขายตรงไหนนี่ตอนนี้แต่งเป็นพีเสด็จอยู่เนี่ย เดี๋ยวกูหาช่างหน้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนนี่ใครอ่ะ ไม่ไปได้ไหมเฟิร์น
ไม่ไปแล้วเหรอ
ไปเดี๋ยวแต่ง
เออโอเคโอเคไปแต่งตัวใหม่
อันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนโอเคครับ ตั้งแต่กูทำขอของดารามานี่ไม่เคยมีใครเรื่องเยอะเท่าอีเฟิร์นนะแต่กูก็เคยชอบมันอะเอาจริงกูเคยชอบอีเฟิร์นอะแต่ตอนนั้นมันไม่เอากู แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูไปแต่งหน้าก่อน นี่ก็คุณเฟิร์นเนี่ยเขาให้ผมเนี่ยมาต้องแต่งหน้าแต่งเป็น
JB GOT7
JB GOT7 นะครับผมเพราะว่าคุณเฟิร์นเขาชอบมากๆแล้วเธอก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าไปไงเธอ
เป็น ใช่
คุณบัสเธอแต่งแบบซีรีส์วายแบบนาดาวก็เยอะนะฉันเจอนางตั้งแต่นางแต่งแบบวูดดี้แล้วอะ
เกือบ10 ปีแล้วแม่
ใช่ไหมคือนางราคาไม่แพงนะสำหรับฉันแต่คนอื่นแพง <laughs> เธอโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยคุณบัส
IGI_BUZZA จ้า
อันหน้าเห็นหน้าหน่อยเต้น GOT7 อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่านางจะแต่งฉันเป็น JB นะครับหัวหน้าวง GOT7 นะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวรอดู
GOT7
ถึงเรียบร้อยนะครับผมขับ Yamaha Finn มานะฮะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครสนใจ Yamaha นะครับก็สั่งได้นะครับผมทาง Yamaha นะฮะพี่สวัสดีครับคุณเฟิร์นอยู่คอนโดนี้ป่ะมีผู้ชายมาไหมเลิกลักแล้วเลิกลักแล้ว ไม่เห็นแสดงว่าไอ้เฟิร์นมันสั่งก็เดี๋ยวไปขอของดาราคุณเฟิร์นเดี๋ยวโทรบอกก่อนว่าถึงแล้วนะครับ เข้ามาเลยได้กี่คนครับ
เจบีใช่ค่ะ เจบีก็ต้องก็
ผู้ชายหมดเลยมึงโดนแน่ในรถในลิฟต์อ่ะพ้องไม่ว่าหรอก เอาไงขอโทษก่อน เคยดูหน้าปะล่ะ
เจบี ไม่แต่เจบีอะไรเนี่ย
หัวหน้าวงGOT7ถูกปะล่ะเนี่ย ก็ได้วันนี้แล้ว ผ่านปะล่ะให้เข้าปะล่ะ
พักหนึ่งละ ห้องมันเป็นห้องแบบราคาถูก
โอ้ ก็คือเพิ่งซื้อเลย
มึงซื้อเลย
อันนี้เป็นมุมอะไรเข้ามาปุ๊บ
เป็นมุมไอ้ของเล่น
อ๋อของเล่นสะสมข้างใน
ทอยใช่ใช่มันเป็นแบบเป็นทอยแบบสามสีอะไรอย่างเงี้ยที่
แล้วตรงนี้อ่ะ
เป็นแบบว่ารูดมันต้องรูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพลินๆ
มุกนี้จบไงมุกนี้จบไง ไอสัตว์พามาห้องเก็บขยะแล้วมันไหนกูก็งงประตูไม่เหมือนห้องคนอื่นเขา เข้ามาแล้วนะครับผมโอ้โหนี่สะสมขี้บุหรี่เต็มเลยคุณไม่ได้ดูดแต่เพื่อนคุณ
สะสม สะสมไว้นี่
อันนี้เก็บไว้นานยัง
ประมาณตั้งแต่เข้าเลย
อันนี้เพิ่งเริ่ม
episode ใหม่ใช่
อันนี้ชื่อน้องน้องมะเร็ง
น้องมะเร็งอันนี้น้องไอ้ถุงลม
จุกลมแล้วมีสะสมไอ้ตรงนี้ไม่พอนะมีสะสมเหรียญไอ้บิตคอย
ใช่นิดนึง
ใช่ไหมแย่เล่นด้วยยายกุ้งคือใครมาเล่นบิตคอยบ้าง
ก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่แต่ยังไม่เล่นที่อื่น
มีคนหนึ่งอยากให้มาออกมากเลยอยู่ไหมคุณแอนอยู่ไหม
คุยกับเขา คุณแอนอยู่คุณแอนโสดด้วยแล้วก็แบบว่ากำลังต้องการแบบ
อ๋ออยู่ คุณแอนเนี่ยเห็นในไอจีเนี่ยอันนี้
ที่ลง
FC แอนเนี่ย
ถ้าพูดคำว่า FC อีกก็คือคัดเลยแล้วก็คือออกจากห้องกันไปเลยเพราะว่าไม่ชอบมันไม่เป็นคุณคนเราอ่ะจะทำช่อง
ทำไมปัญหาเรื่องตังค์ให้ผม
YouTube มันต้องเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่ว่าไปเอาคนนั้นมาพูดไปเอาคนนี้มาพูดไม่ใช่
ครับ แม่อีเฟิร์นกูก็ไปเรื่อยๆไหม
แต่ว่าเราไม่ได้ทำช่อง YouTube ได้
อ๋อได้โอเค
แต่ว่าถ้าใครที่เขาทำช่อง YouTube อยู่แล้วแล้วคุณไป
แล้วเขาพูดเขาว่า FC ไม่ได้
ก๊อปเขามาไป FC ไปแบบวันนี้มาแล้วเป็นแนวแกล้งเป็นแนวแบบโคน
ทำตามอะทำตามอย่าไปเอา
คือแต่ปลอมอ่ะแต่ไม่เอา
งี้ต้องบอกก่อนว่าแฟนๆของคุณแจ็คแฟนฉันได้ไหมคำนี้
แต่เอาเป็นอันนี้ดีกว่าแบบเวลาชื่อเรียกอะ baby ออฟกันเขาจะ baby
ของผมเป็นอะไรดีอ่ะคุณคิดหน่อยชาวขาเบียด
ขี้ใครข้างขาของแจ็คแฟนฉันดีกว่ามันดูใกล้ชิด
เมื่อกี้บอกว่าขาเบียดก็ดีนะ นี่อยู่ได้กี่ปีแล้วคุณเฟิร์น
จะปีละกำลังจะปีละกำลังจะเข้าปี
เหมือนเพิ่งเปิดด้วยนี่คอนโดนี่ใช่ไหม
คอนโดนี้สร้างเสร็จได้ไม่กี่ปี
สร้างไว้อยู่ใครอ่ะคุณลงก็ไม่ได้มา
พ่อไม่สั่ง
อ๋อพ่อที่ตีหน่อย
ตาเช็คอ่ะ
เอาเล่นเล่นเจ๊ผมเล่นกลับนะ
ก็อยู่คนเดียวเพราะว่าแบบเนี่ยชอบทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีพื้นที่ในการมีครัวในการทำกับข้าวหน่อย
อ๋อมีพาใครมาไหม
มีพาใครมา
เหรอแต่เขาจะมาโมไซค์ถูกไหมเพราะว่ามี
เขาชอบขับมอไซค์
เขาเพิ่งออกมอไซค์นี่
เขาออกไปพักแล้วเขาก็ชอบแบบเขาเป็นไอสัตว์
หลัง
มาแล้วไอสันนิบาตมาแล้ว มีแล้ว
รู้เยอะ
มีแล้วพักอะพักอย่างงี้ มีแล้ว
ถ้าทุบหลังนี่คืออยากกลับบ้านแล้ว เจ๊กุ้งมาไหมแม่คุณเฟิร์น
ยังไม่เคยมา
โอ้โหป้ากับแม่ไม่เคยมาเลย
มันแบบว่ามันไกลแล้วเขาก็ไม่ได้
เขาก็อยู่บ้านไง
เน้นอย่างเดียวเลย ไม่เพื่อนไง
เพื่อนมาเพราะว่ามันอยู่ในเมือง
อ่ะเอางี้คุยกับคุณเฟิร์นตรงนี้จบแล้วพาไปทัวร์ห้องได้ไหมเห็นบอกว่าซื้อไว้100 กว่าล้านเลย
โอ้โหเหี้ยซื้อเลยไม่ได้ซื้อ ห้องนี้มันเก็บของมันรก
คนชอบอย่างเงี้ยคนชอบเพราะเป็นสไตล์แบบเพราะว่าเมื่อกี้คุณสะสมบุหรี่ซะแล้วอ่ะกลับไปบิตคอยน์อ่ะ
แม่แต่บุหรี่อ่ะบอกว่าไม่ได้ดูดนะ
นี้การันตีคุณเฟิร์นเป็นคนรักเพื่อนมีมีดแล้วเขียงอะไรคืออะไรเอาไว้ซอย อ๋อกับข้าว
เดี๋ยวก่อนนะสภาพกูดูเหมือนเป็นคน
ไม่ใช่ไม่ใช่แกล้งเลย
เป็นอบายมุขขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างรู้จักเฟิร์นเนี่ยคือเฟิร์นเนี่ยตอนนั้นผมเคยย้อนเล่ากลับไปได้ไหมคุณไม่ชอบผมเรื่องอะไรนะตอนนั้นผมไปทำอะไรคุณ
ไม่ใช่คุณน่ะไปสืบรู้มาว่ามีลูกตลกคนนึงอะชอบคุณคือแล้วช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ถ่ายเรื่องแบบเหมือนโปรโมทเรื่องลูกตลกตกไปไกลต้นเดี๋ยวแล้วคุณก็เหมือนเล่นอยู่ในพระนครฟิล์มเรื่องนึงสักเรื่องอะไรสักอย่างแล้วเหมือนก็แบบต้องเจอกันในงานงานหนึ่ง
เหลือแหละ
เขาก็มาเจอดิฉันก็เหมือนแบบว่าล็อกเป้ามาที่ดิฉันก่อนเลยว่าเธอ ลูกคอมป่ะลูกคอมป่ะนี่คำถาม
บอกกับเฟิร์นนะ
เพราะว่าเขาไม่รู้มาว่าลูกคอมอะชอบเขา
ใช่ตอนนั้นจำได้คุณไอซ์อ่ะตอนผมดังๆในแฟนฉัน
แล้วตอนนั้นฟันคุณยังไม่แบบ
ยังเบี้ยวอยู่เบี้ยวเยอะกว่านั้นแต่ผมอยากมีอะไรคุณนะตอนที่พอรู้ว่าคุณโสดไม่ผมชอบคุณเอาจริง คุณชอบผมป่ะ
ไม่ได้โอ้โห ลูกหัว ลูกหัวกูยังไม่ได้ตัดเลย
ไม่เอาจริงตอนนี้โสดวะเอาอะไรที เอาอะไรที
อุ้ยเสียง
ไม่ใช่
อีแจ็คอีเหี้ย
พี่เพื่อนกันไง
ไม่ใช่รายการอันนี้นะรายการที่ลงอ่าง
แฟนฉัน อะไรแล้ว
ไม่ได้อะจะอ้วกอะ ไม่นอนนู่นแต่เดี๋ยวไปนอนบ้าน
ป้าเดี๋ยวผมพาไป แล้วป้าจะให้แฟรงค์เฟิร์ตไปกี่โมงครับ
ได้ทั้งหมดอ่ะ
อุ้ยแต่ได้ไหมเนี่ยอนุญาตไหมเนี่ยอยู่กับเฟิร์นเนี่ยคอนโดเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
แล้วขับรถกัน
วันนี้มาขอของดาราพรุ่งนี้ไป แจ็คขอคุยที่ครัวลุงลงคุณไปไหมครับคุณเฟิร์น
น่าจะกลับก่อนเพราะตอนเช้ามีถ่ายรายการก่อนไง
กี่โมงอ่ะ
แล้วกูมีถ่ายรายการสดตอนบ่าย ก็ใช่ก็นิดเดียวของไม่เยอะนี่
ไม่คุยกันเองวะ <laughs> 11 โมงคุณเริ่มไหมล่ะหรือไง <laughs> อ้าวไอสัตว์ที่ด่าเรื่องมาแบบให้ไวเหรอ <laughs> โอเคครับลุงลงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับขอดูก่อนช่วงนี้เฟิร์นดูสวยขึ้นนะแล้วก็อีกอันหนึงเห็นเป็นกระแสที่แบบว่ารายการ MasterChef อะเฮ้ยทำไมมันอยู่ดีไปทำได้ไงวะเพื่อน
เออ ครับ ไม่จริงๆแล้วเป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้วเพื่อนแต่พอ MasterChef ติดต่อมาเราก็รู้สึกว่าแบบเรา มันเป็นการแข่งขันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราอะ
เออ
มันเป็นความใช้ความสามารถของเราเอาไปเรียนรู้เพิ่มเติมมันไม่ได้ว่าแค่นี้อะไรเงี้ยก็ไปรู้เพิ่มเติมด้วยแล้วก็แบบทำให้ดีที่สุดเพราะว่าจุดมุ่งหมายของการแข่งขันใน
เออ
MasterChef มันคือสู้เพื่อมูลนิธิที่เราเลือกคุณ
โอ้สาธุขอให้เฟิร์นได้นะเชียร์อยู่นะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ ในเมื่อคุณมาแล้วจำได้ว่าคุณเคยพูดว่าคุณชอบกินปลากระพง
ใช่ครับ
ก็เลยวันนี้จะทำเป็นเมนูให้คุณแบบโดยเฉพาะพิเศษ exclusive เลยริซอตโต้
แต่งตัวดีนะ
ใช่ใช่ใช่คือดีเลยวันนี้คือแบบไม่แกล้งไม่มีอะไรแกล้งทั้งนั้น
ริซอตโต้คือใคร
เป็นข้าวที่แบบเป็นข้าวผัดก็คือผัดกับน้ำสต๊อกกินไปข้างบนก็จะมีปลา on top ด้วยเป็นปลากระพงแบบว่าเอามา sear
อุ้ยเฟิร์นมึงพูดจาเหมือนเชฟขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ
เป็นริซอตโต้ปลากระพงแล้วก็เป็นริซอตโต้กับเห็ดแชมปิญอง
โอ้โหกุ๊กกุ๊กป่ะ
แล้วก็ เป็นกุ๊กกุ๊กใช่ก็เป็นกุ๊กกุ๊กใช่
โอเค
เป็นกุ๊กกุ๊กใช่
ผมจะดูการทำอาหารของคุณนะ
ได้เลย
คุณถ่ายเลยแต่ผมไม่ดูไก่
อ่ะงั้นจะได้ทำเลย
คุณทำเลยเดี๋ยวผมอยู่กับเพื่อนคุณแอนอ่ะ
ได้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 
แอนอยู่ในคุณในห้องก่อน อ่ะจะคุยกับคุณแอนระหว่างคุณเฟิร์นเขาทำอาหารคุณเฟิร์นมีแฟนปะถามจริง
ก็มีแหละกูว่า
เหรอ
ก็คงแบบเป็นแฟนแล้วล่ะ
ลุงลงไม่รู้หรือลุงลงรู้
รู้แต่ทำเป็นไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนเออไม่ต้องยุ่งหนอ
ไม่ผมมันไม่สวยแล้วเธอนะ ไม่ใช่แต่เผื่อผมเธอไม่สวย
อ่าฉันชอบแบบนี้จ้ะ
ฮะ
เธอก็ไม่หยุดไม่หย่อนใช่ไหมล่ะ
ไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวคัดเลยเพราะว่าเธอมีแฟนแล้วเรียกไอ้ขอของอาลาหลาย EP แล้วคนแบบเพื่อนกันชอบมีแฟนก่อนนะคัดเลยเพราะว่าเธอมีแฟนแล้ว
จานนี้นะคะเป็นริซอตโต้ปลากระพง sear นะคะแล้วก็เป็นเห็ด แชมปิญองนะคะแล้วก็ราดด้วยน้ำมันทรัฟเฟิลคุณจะได้กลิ่นหอมของน้ำมันทรัฟเฟิล
อีเฟิร์นมันเปลี่ยนไปจริงๆว่ะแต่ก่อนไม่กูไม่รู้ว่ามึงทำสวยขนาดนี้นะกูเคยไปแดกไออาหารแถวร้านพระรามสามอะที่ไปกับไอพี่ฤทธิ์อะแล้วมันเป็นไอข้าวเนี่ยเพื่อนแล้วมันมีพวกกุ้งมีทะเลอะ
ไปยังไง เออ แต่นี้เป็นปลา
ข้าวริซอตโต้กูรู้แหละของอิตาลี
ข้าวผัดอิตาลี
มึงไปเรียนมาที่ไหนวะ
จริงๆอ่ะพอทำได้อยู่บ้างแต่ว่าพอเป็นเขาเรียกว่าอะไรพอไปแข่ง
เก่ง
MasterChef อ่ะก็ศึกษาเพิ่มเรียนเพิ่มมีเชฟที่เป็นแฟนของเพื่อนสนิทมาสอนเชฟชื่อพี่เล็กแล้วก็มีเชฟสิทธิ์มาสอน
เออ ตั้งใจถึงขนาดไหนวะรายการเนี้ยที่มึงได้แชมป์เนี่ย
ก็อยากได้ที่หนึ่ง
ตื่นเต้นไหมที่ได้แชมป์ครั้งนี้
<laughs> ยังไม่ได้
พูดไว้เลยเฮียเผื่อมึงได้
เหรอ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะดีใจที่ได้เอาเงินไปช่วยมือที่ถ้าไม่ได้ตัดออกเลยตัด
ถ้าไม่ได้ไม่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวกูพูดอีกแบบนึง
เออ
รู้สึกไงที่พลาดแชมป์ครั้งนี้
โอ้โหก็เสียดายเสียดายมากมัน
มึงว่าจะเอาไหนออก <laughs> เอาออกแม่งทั้งสองอันเลย
ทำไมมึงทำหน้าเหมือนไม่อร่อย
ไม่อันนี้วิจารณ์จริงตัวปลาเนี่ยนุ่มนะแล้วก็ตัวหนังกรอบ
อุ้ย
อันนี้ถือว่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เห็ดกับข้าวนะไม่มีปลานะ
จริงๆแล้วมันมีเห็ดอยู่ในข้าวด้วยแต่เห็ดตัวนี้มันเป็นเห็ดที่เหมือนเราหลอกว่าเป็น
นี่ไง
เหมือนเห็ดทรัฟเฟิลโรยมาข้างบนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เห็ดทรัฟเฟิล
ได้ไปต่อนะ
ไปไหนอะ
อ้าว
ให้กูไปไหนอะกูอยู่บ้านกูแล้วเนี่ย
ผ่าน <laughs> ผ่านไง
อร่อยจริงเหรอมึงก็ต้องมึงนอกแต่แบบว่าเป็นยังไงมันยังไงมึงทำเหมือนไม่อร่อยอะ
กูไม่ได้โกหกไอ้อร่อยจริง
ข้าวเป็นยังไงอะไรยังไงมึงอธิบายบ้างดี
ไม่ได้โกหกเพื่อน
เออ
อร่อยจริง อย่างเงี้ยกูบอกเลยนะถ้ามึงทำร้านนะแข่งกับพ่อมึงนะควงลงอะควงลงตายนะ
ควรลุงลงตายหรือว่าลุงลงตาย
เดี๋ยว นี่เจ็บ
ไม่ใช่มันเป็นดิวมันเป็นผัก
ไม่บิว ไอ้
ดิวไม่ใช่หอยไม่ใช่หอยแต่ไม่ได้ไม่ได้
แกง
ปลา
อ๋อปลา
หนังปลา
เนี่ย
ไม่ใช่ กูจะเอาผัดเลยสัตว์ ได้
เฮ้ยคิดอยากเปิดร้านไหมครับคุณเฟิร์น
คิดเร็วๆนี้แหละคิดว่าจะทำก็เริ่มดูที่เริ่มดูอะไรไว้แล้วเริ่มแบบ สนใจอยากทำเป็นคาเฟ่ที่แบบว่านั่งได้สบายๆแบบว่าเพื่อนฝูงมารวมตัวกัน
คือต้องบอกว่าถ้าใครติดตามผลงานคุณเฟิร์นเนี่ยตอนนี้คุณเฟิร์นเขาตั้งใจในการทำอาหารมากๆอยากให้ทุกคนเนี่ยแฟนๆช่องแจ็คแฟนฉันเนี่ยไปติดตามของคุณเฟิร์นในรายการ MasterChef
MasterChef ก็ on ทุกๆวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นก็ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่า on ไปถึงไหนแล้วก็กำลังเข้มข้นเลยก็ฝากให้เชียร์ด้วยนะคะยังอยู่ในรายการอยู่
พูดตรงนะผมไม่เคยคิดว่ามันจะพูดภาษาอะไรเกี่ยวกับเชฟเป็นอะ
มันไม่ได้เป็นภาษาเชฟแบบเราเรียนมาเราก็รู้ว่า
ก็มึงตั้งใจจริงไงกูไม่ได้ตอแหลเพราะว่ามันปกติโทรหามันนะมันก็จะแบบเดี๋ยวก่อนแค่นี้ก่อนกูยุ่ง
ซ้อม
มึงจริงจังอะไรกับรายการนี้วะเพราะถ้ากูอะพี่เจ้าของอะ
พี่หนุ่ม
พี่หนุ่มอะเคยกูทำกับข้าวอะแล้วกูทำไม่เละอะไอสัตว์ไม่ได้มาอีกเลย พี่หนุ่มไม่เอาเลยอะ
The Trainer ไง
The Trainer พี่หนุ่มแกให้โอกาสคนนะใช้ได้นะ คิดจะเปิดตัวเมื่อไหร่
เปิดตัวใคร เปิดตัวแฟนเหรอ
มี
มีคุย
โอ้แอร์เบาเลยไอ้เหี้ยพอเรื่องผู้ชายไอ้สัตว์
เไอ้นี่เลยอะดูด
จังหวะแบบเงียบให้เลยอะ
เงียบไปเลย
คิดจะเปิดตัวเมื่อไหร่ขอในรายการแจ็คคนแรกเลย
ได้
แจ็คขอคุยนะ
คุณคุยกับเขาได้
คุยกับแฟนคุณนะ
ไม่คุณลองคุยกับเขาเผื่อว่ามันอาจจะได้แบบทำให้คนได้เห็นเขาแบบได้รู้ว่าเขาแบบคิดอะไรอยู่ณตอนนั้นที่เป็นประเด็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากให้เขาได้คุยกับคุณเหมือนกันนะ
ผมไปได้ไหมจบรายการนี้
ได้ดีแล้วนะมึงได้ดีแล้วนะมึง
กูไปกูชอบอะไรเร็วๆเนี้ย เอาแล้วของมึงอะไรประมูลอะไรแล้วเดี๋ยวกูไปคุยกับแฟนมึงต่อ
โอ้เลยกูต้องมูลอะไร
กูคุยเลย
นี่ละกันเป็น
กูไม่ได้อยากได้ของนะกูใจกูไปพารากอนแล้วตอนนี้
เอานี้ก่อนดีกว่าที่เห็นอยู่นี้เป็นเสื้อที่เราซื้อมาจากแฟนคลับกลุ่มแฟนคลับของ JB ก็7เพราะเรา
JB นี่สุดยอด
เราเป็นเมน JB เรารัก JB ที่สุด
Hi Carrie ให้แค่นี้ พารากอนพารากอน
อ่ะก็คือประมูลใบนี้ละกันเพราะว่าเราซื้อมา2ใบสีขาวใบหนึ่งสีดำใบหนึ่งแล้วสีดำยังไม่ได้ใช้
โอเค จะได้ใส่คู่กับพี่เฟิร์นแฟนคลับเท่าไหร่
เอาเลขที่ชอบละกัน114 บาทเริ่มต้น114
114นะครับราคา 114 บาทนะฮะ
ครับ อันนี้คือเริ่มต้น
เริ่มประมูลทำบุญที่ไหน
โรงพยาบาลสวนดอกเพื่อผู้ป่วยยากไร้ที่มูลนิธิที่อยู่ในมาสเตอร์เชฟที่แบบว่าถ้าบุญได้1 ล้านเราจะเอาไปให้โรงพยาบาลสวนดอก
ขอให้บุญกุศลนี้ส่งให้คุณเนี่ยชนะนะในมาสเตอร์เชฟนะย้ำนะฮะเริ่มนะครับผมหมวกJB
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมใครที่เป็นติ่งนะฮะก็พี่เฟิร์นเนี่ยเขาชอบมากๆนะครับผม
นี่ซื้อเองนะเนี่ย
ประมูลที่ IG แจ็คแฟนฉันเท่านั้น
เดี๋ยวเซ็นให้ด้วย
เซ็นคุณเฟิร์นด้วย เดี๋ยวเราไปพารากอนกันนะครับผมไปสัมภาษณ์แฟนคุณเฟิร์นอุ้ยไม่ใช่คนคุยคุณเฟิร์นนะครับผมไปกับยามาฮ่านะครับผมยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่านะครับไปกันเลยจ้า นี่คือแบบว่าขอของดาราแบบว่าไปเรื่อยนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยประมาณเกือบ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะเพราะว่ารอพี่โม่เนี่ยเลิกงาน <laughs> ทำงานอยู่ที่พารากอนถูกไหมฮะผมก็ได้ไปช้อปปิ้งหนึ่งตัวนะครับก็คือต้องบอกเลยว่าอยากมาเจอแล้วก็อยากมาคุยเพราะคุณเฟิร์นเนี่ยบอกว่าถ้าอยากมาก็มาคุยทำไมถึงยังคุยกับเฟิร์นอยู่
ใช่ครับ ก็คุยกันมาเรื่อยๆเพราะเราก็แบบเพื่อนแก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นว่าต้องแบบ เลิกคบกันไปเนาะ
เขาน่ารักตรงไหนเสน่ห์ของเขา
เขาเป็นคนแบบ ใจอ่ะ พอคุยด้วยแล้วบางคนเรารู้สึกว่าแบบต้องวิ่งตามอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบก็ให้ใจมาเต็มๆไม่ต้องวิ่งตามกันไม่ได้แบบ
มึงอยู่นิ่งไม่ได้
<laughs> ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีแบบ
<laughs> อ๋อตื่นเต้น
รับลมคมใน
เข้าใจ
ครับ
เอาจริงกล้าพูดถึงเขาไหมอาจจะลุงจตุรงค์แหละพ่อเขาเนี่ยถ้าวันหนึ่งอะณวันหนึ่งถ้ามันใช่อะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคุณใช่หรือเปล่าอะถูกป่ะ
ผมกล้าพูดในวันที่ผมรู้สึกว่าผมพร้อมสำหรับการที่เข้าไปเจอเขาครับ
เหรอ
ต้องกลัวทำไมถ้าเราสมมติว่าแบบเราพร้อมอ่ะสมมติว่าหน้าที่การงานเราดี
ครับ
เพราะว่าผมก็รู้สึกว่า ตอนนี้ยังแบบยังไม่มั่นคงในสายตาเขาแน่ๆอะไรเงี้ย
ครับ ถ้าพ่อลงดูอยู่เดี๋ยวจะบอกอะไรกับพ่อเขา
แน่นอน ก็
กูรอถึง 4 ทุ่มเนี่ยเพื่อประโยคนี้เลยนะ
สวัสดีสวัสดีครับแล้วก็แบบสวัสดีอยากเจอแต่ว่า ก็รู้สึกว่าเรายังไม่สตรองพอที่จะแบบเข้าไปเจอก็อยากให้รออีกหน่อยในวันที่แบบเราแข็งแกร่ง กว่านี้มั่นคงกว่านี้
ถ้า ให้ผมเนี่ยฝากไปพูดเลยกับเขาหนึ่งอย่างอยากจะฝากอะไร
ผมก็แบบ
อ่ะผมถ่ายวิดีโอให้มา เพราะรายการขอของดารากูไม่มี moment แบบมาจริงจังอะไรเงี้ยเนี่ย ก็ขอให้โม่อะในฐานะผมนะมองว่าแบบเขาก็ดูตั้งใจแหละเขาก็ดูแบบว่าจริงใจกับเฟิร์นหลายๆอย่างที่เฟิร์นบอกก่อนที่จะมาหาเนี่ยก็อยากให้โม่อะทำในสิ่งที่โม่คิดว่ามันถูกต้องถ้ามันพร้อมหรือมันอะไรอ่ะก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่รู้สิอยากให้แบบเปิดใจก็ดูโม่เจโม่นะฮะ
ใช่ใช่ ผมรู้สึกว่าทุกคนก็เปลี่ยนได้หมดแหละเนาะคือแบบมันอยู่ที่ช่วงอายุด้วยแล้วก็อยู่ที่ประสบการณ์ด้วยแล้วก็
กูก็พูดไม่เป็นเพราะกูก็กลัวทัวร์ลงกันเอาจริง <laughs> แต่กูก็เชื่อมั่นอ่ะ
แต่คุณเนี่ยคุณก็เป็นคนดีขึ้นใช่ไหมล่ะ
ผมก็ดีผมเลิกทำอย่างอื่นแล้วแต่ผมอะคือเอายอมรับอะผมอยากมาคุยกับเขาเองเพราะปกติอะสื่อต่างๆโม่ก็ไม่ค่อยใครคุยใช่ป่ะผมก็จะกลัวไงเขินจะอะไรเงี้ยไม่กล้ากลัวตอบไม่เป็น
ทุกวันเนี้ย ขี้อายขี้อายฮะ
นี่ก็คุยกันก่อนนะเพราะจริงเขาตื่นเต้นมากนะอ่ะขอของดาราวันนี้ต้องไปแล้วจะเที่ยงคืนแล้วง่วงนอนมากขับรถดีๆนะ
โอเค
โอเคโชคดีโชคดี ไปนะน้อง
แค่นี้
ไป